กลางสถานการณ์ด้านต่างประเทศนะคะที่ภาพลักษณ์ของไทยไม่สู้ดีนักต่อชาติตะวันตกและยุโรปค่ะรวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยเช้านี้คณะนายทหารจากทุกเหล่าทัพซึ่งนำโดยรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์พร้อมผู้บังคับบัญชาระดับสูงจากกองบัญชาการกองทัพไทยและทุกเหล่าทัพได้เดินทางไปกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนพลเอกสุรศักดิ์บอกนะคะว่าการเดินทางเยือนจีนครั้งนี้เพื่อเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการนโยบายดำเนินงานความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างกระทรวงกลาโหมกับกระทรวงกลาโหมของสหรัฐประชาชนจีน ซึ่งจะมีการหารือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางทหารระดับทวิภาคีระหว่างกระทรวงกลาโหมของไทยและกระทรวงกลาโหมของจีนพร้อมทบทวนความร่วมมือที่ผ่านมาและการพิจารณาแผนงานที่อยู่ระหว่างการดำเนินการร่วมกันรวมทั้งวางแผนการดำเนินการที่มีต่อไปในอนาคตในเรื่องของความร่วมมือในกรอบพหุภาคีและแลกเปลี่ยนมุมมองสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาค ส่วนการฝึกร่วมทางทหารร่วมกันนะคะระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพจีนรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงกลาโหมก็บอกว่าคงต้องหารือกันว่าจะเพิ่มการฝึกด้านใดบ้าง